ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันทำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกิ นใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ อาจเป็นเพราะร
เดี๋ยวเรามาพ่นต่อกันอีกรอบครับหลังจากเก็บรอยอะไรเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรครับ
ักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะ หมดทั้งใจ
พ่นอีกรอบครับ
ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทำการพ่นมุกกันต่อครับ
ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน
มาดูผลงาน
วกวนเพราะคิด
ก่อนที่เราจะไปเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
พำเพอ
นี่ครับผลงานพ่นขาวมุกครับ
ถึง
ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก่อนที่เราจะไปเคลียร์แลกเกอร์กันก็ มาดูผลงานกันกันก่อนครับ
เคยลองหักห้าม
นี่ครับ
ทนไม่ไหวทำไม
ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ไม่รู้จะไหว ใจคนไม่เหมือนกัน
นี่ครับ
ได้ยินอย่างฉันบ้างไหมเราคน
เดี๋ยวเราไปเคลียร์แลกเกอร์กันเลยครับหรือว่า
จากกันไป แสนไกล
เคลือบเงานั่นเองครับ
มันก็ได้หลายปี
ไปลุยกันเลยครับ มาพ่นกับเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
ไม่ลืมเธอสักท
ใช้ลมประมาณสองบาร์ครับ
ีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
เดี๋ยวมาเคลียร์เลกเกอร์กันสองรอบครับ
ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว
ไปลุยกันเลยครับ
โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้าง คิดถึง คิดถึงเธอ ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทน